คือช่วงนี้บอลโลกจะมาเราเลยมาที่แหล่งชุดฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดอีกแล้วในประเทศ แต่ละคนวันนี้ภารกิจคือไปหาเสื้อทีมที่ชอบก่อน ที่มีแต่เสื้อสวยๆแล้วแบบพอเปิดมาแต่ละตัวโบ๊ะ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 ทั้งนั้นเลยนะเว้ยสวยทุกตัวเลยอ่ะมันเกรดแบบคนละแบบเลยว่ะร้านที่
สวยทุกตัวเลยอะ
2อันนี้เราเข้าไปดูแล้วคือคุณภาพมันอีกเกรดหนึ่งจากที่เรานั่งเลือกจากร้านแรกเมื่อกี้
เสื้อบอลจริงๆเราไม่ได้เอาออกมาวางขายถ้าลูกค้าต้องการดูเกรดนั้นเราถึงจะยกออกมาให้ดู จะไม่ได้วางสเปะสปะ
ถึงเขามีเขาก็ไม่ขายคนแปลกหน้าก็ยิ่งไม่ได้เลยถึงเขาอยู่ในร้านเขาก็จะเก็บหมด
ผมดูได้ไหม มาเถอะชาวเรามาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 5 ล้านกันเถอะเพราะถ้าภายใน 31 ธันวาคมนี้ ถ้า The Snack ถึง 5 ล้าน Subscribe เราจะสุ่มแจกเงิน 100,000 บาท เพื่อตอบแทนให้กับเพื่อนๆ ที่กด Subscribe เราไปเลย ช่วยกันกดเยอะๆนะครับ ผู้โชคดีต้องเป็นแกแน่ๆเลยเว้ย กดกันกดกันกดกันถึง 5 ล้าน เอาไปเลย 100,000 บอกเลยว่าวันนี้ทุกคนเรามาเอาใจคอบอลเลย คือช่วงนี้บอลโลกจะมาเราเลยมาที่แหล่งชุดฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดอีกแล้วในประเทศ มันจะมีที่ไหนแล้วมันก็ต้องมาที่นี่แหละบ้านหลังที่สองของพวกเราโรงเกลือนะครับทุกคนพ่อค้าก็ดูได้
อ่า
คนธรรมดาก็ดูได้เพราะอะไร
อ่า
เพราะเราจะทำการปัก GPS ว่าที่แห่งนี้ที่ร้านไหนที่จุดไหน มีแหล่งขายเสื้อฟุตบอลที่หายากๆที่ปีลึกๆ เราจะบอกไว้เลยว่าตรงนี้อยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงด้วยนะไว้ให้ข้างล่างที่ description เราเลย
อ่า
แค่ถ้าอยากที่จะซื้อเสื้อบอลก็ตามมา ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจที่นี่ ให้ญาติพี่น้องเราที่ แหมนี่
แหมมาเป็น
น่าจะรีบไปดูบอลนะเนี่ย
รถแว้นเลย
น่าจะรีบไปดูบอล
ไปซื้อ CLEARMEN
ไปซื้อ CLEARMEN นี่เฮ้ยทุกคน
ทำไมอ่ะทำไมต้องซื้อ CLEARMEN
ช่วงนี้ นี่ อันนี้คือ CLEARMEN แชมพู
เออ
ที่เป็น Limited Edition ควรสะสมไว้
ถูกต้อง
ไปซื้อเก็บไว้ที่บ้าน เพราะว่าในแต่ละขวดของเขาเนี่ย เขาจะมีทีมชาติแต่ละทีมชาติ
อ่า
ใครชอบทีมอะไร
เฮ้ยผมนี่หยิบมาแล้วผมสเปนกับอาร์เจนตินา
โอ้โห โอ้ย
ถ้างั้นพี่เอาญี่ปุ่น
ไหนพี่ชอบอังกฤษชอบแมนยูไหมเหรอ
กับอังกฤษอ่ะพี่เอาญี่ปุ่นกับอังกฤษพี่ชอบ
ผมต้อง บราซิล
เฮ้ยนี่มัน
แชมป์ห้าสมัยซ้อนน่ะตอนนู้น
ไอชิบหายเดี๋ยวตำรวจก็จับหรอก
เอ้ยซ้อนห้าคนละซ้อนกัน
และที่สำคัญทุกคนตอนนี้CLEARMEN เขาอยากที่จะเชิญชวนให้คนไทยได้ร่วมเชียร์ฟุตบอลระดับโลกพร้อมสะสมขวดลายพิเศษทั้ง 8 ลายแบบที่พวกเราสะสมอยู่เนี่ยนอกจากนี้ยังร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ไปชมฟุตบอลแมตช์หยุดโลกถึงประเทศอังกฤษเลยนะเฟ้ยและพร้อมทัวร์ exclusive แบบ VIP
แล้วมันต้องทำยังไงล่ะ
พร้อมสิ
ถ้าอย่างนั้นแต่ละคนวันนี้ภารกิจคือไปหาเสื้อทีมที่ชอบก่อน
อ่า อ่ะ
นั่นคือโจทย์ของเรา
ผมถืออันไหนผมหาอันนั้นนะ
หรือถ้าใครเชียร์ทีมไหนให้เม้นให้ด้วย
บอกเลยทุกคนเชียร์สเปนแบบผมอ่ะเดี๋ยวผมจะหาเสื้อที่เฟี้ยวๆมาให้ดู
แต่ตำนานก็คือบราซิลทุกคน
บาซู
บราซิล เพราะว่าเรื่องการสับขาลงขาหลอกเนี่ยต้องบราซิล
ร้านที่หนึ่งผมเจอแล้วทุกคนร้านที่หนึ่งผมเจอแล้ว นั่นก็คือบุฟเฟ่พรมแด
ไม่ใช่
ง
นี่มันทำบุฟเฟ่ ไม่ใช่ข้าว
กูหยอกกูหยอกนี่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่แบบมีของ จะเอาทีมชาติก็ได้จะเอาสโมสรก็ได้
เออ
พี่ครับ มีเสื้อฟุตบอลแบบ2ทีมนี้ไหมครับอาร์เจนตินาสเปนครับ
นี
ลายแบบนี้เลยอาร์เจนตินาฟ้าขาวสเปนส้มมีไหมครับที่นี่
่
ตอนนี้ยังค่ะยังต้องรอ
อ่า
อ๋อรอก่อนแต่มีปีเก่าใช่ไหมครับ
ใช่
ปีเก่าหาปีเก่าผมบอกเลยผมจะหา2อันนี้ให้ได้ หาเสื้อเลยเดี๋ยวหาเสื้อ
เอาเลย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงตรงกับขวดมึงเลย ดูขวดมึงดิ
สวยเฉยเลย แล้วบราซิลสวยด้วยนี่
บราซิลนะเว้ย เอาแล้วได้ไปแล้วนะ
สวยจริง
นี่เสื้อบอลจะมีข้างบน เจอเยอรมันแล้วครับ
เฮ้ยโพโดสกี้
โพโดสกี้
เฮ้ย
และก็เจอเซลติกตัวในตำนานทุกคน
เฮ้ย
ชินสเกะนากามูระ
กี้โบโลสกี้เป็นคนยิงเข้า
เฮ้ย
นี่บอลอังกฤษเบอร์ 4เขาบอกสตีเวนเจอราร์ด
เฮ้ย เจอราร์ด เฮ้ยหายากนะบอกเลย
นี่สตีเวนเจอลื่น
นะไปรออีก
ผมเคยไปเห็นนะ ใช้คำว่า ของซิงกอสกับของตุยปง
เดี๋ยวขึ้นเทคให้คนดู
มันเหมือนกันมาก
เออ
ก็ยอมรับผมก็ดูไม่เป็น แต่เอาตาม
ตาม
feeling ความรู้สึกของเราที่เรารู้สึกว่าเห็นอันไหนที่มันสวย
พวกเสื้อบอลจะอยู่ตรงไหนบ้างครับพี่
เสื้อบอลจริงๆเราไม่ได้เอาออกมาวางขายถ้าลูกค้าต้องการดูเกรดนั้นเราถึงจะยกออกมา
อ๋อ
จะไม่ได้วางสเปะสปะ
ที่แบบมันเป็นเกรดคัดแล้วใช่ไหมครับ
ก็ประมาณนั้น
ผมดูได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เราต้องซื้อแบบนี้
อุ้ยสเปน
เฮ้ย
ดาวิดบีย่า
เฮ้ยวันนี้
สเปน
ถ้าจำไม่ผิดดาวิดบีย่าไอ้ยาลาอูนกอนซาเลส
เดวิดวิยาเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยโคตรเก่า
มันไปลาอูเหรอ
อุ้ยอุ้ยแล้วไซส์พอดีเลย
โคตรเก่า
ปอนไปละอูแต่จากมือสัมผัสอะอย่างหนึ่งมันมีความแตกต่างกับเสื้อที่เราจับเมื่อกี้
ไปแล้ว ผ้าแบบรู้เลย
เออผ้ามันเกตเออว่ะรู้เลย
ใช่ใช่โอ้โหนึกว่าเดวิดบียาเบอร์7
ถ้าดาวิดบีย่านะปอนกรีดแตก
อ๋อบีย่ามันจะเป็นแดงน้ำเงินนิดนึงปีนั้น
นี่มีแต่เสื้อสวยๆแล้วแบบพอเปิดมาแต่ละตัวโบ๊ะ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 ทั้งนั้นเลยนะเว้ยสวยทุกตัวเลยอ่ะโหใครที่แบบสายชอบเสื้อบอลอ่ะ
ไม่สวยทุกตัวเลยอะ ฟิน
อันนี้เสื้อตัวนี้เป็นโรนัลโดตอนที่
เฮ้ยโปรตุเก ส โปรตุเก
ต่อยกับลูนี่
ส
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
Hit with a foul here, but now tempers are pocket. There's the red card.
แต่เบอร์8ใครวะ
เบอร์แปดใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแต่
เนเวส
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวโทรถามให้
โปรตุเกสเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ลาน
ใครอ่ะ
เฮ้ยเสื้อโกปะเนี่ย
บาโลเตลลี่
ไอ้บอล
บาโลเตลลี่ด้วย
ไม่ใช่
เออเกียนโอ
เกียนโอไงบาโลเตลลี่ตัวเกียนเลยเนี่ยบอล
ตัวเกียนจริง
อันนี้ผมไม่รู้จักว่ะ
คือมันจะเข้าไปยิงประตูแล้วบอลมันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เป็นโกว่างๆนะแม่งหมุนตัวตอกส้นแต่ออก มันเกรียนมั้ยล่ะแล้วโค้ชเปลี่ยนตัวออกแม่งเลยไอ้สัตว์แบบไม่ตั้งใจเล่น
ใช่มันเกรียน
แล้วไปด่าโค้ชด้วย
เราก็เปลี่ยนกูออกทำไมอ่ะ คือมันจะเข้าไปยิงประตูแล้วบอลมันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เป็นโกว่างๆนะแม่งหมุนตัวตอกส้นแต่ออก มันเกรียนมั้ยล่ะแล้วโค้ชเปลี่ยนตัวออกแม่งเลยไอ้สัตว์แบบไม่ตั้งใจเล่น
ใช่มันเกรียน
แล้วไปด่าโค้ชด้วย
เราก็เปลี่ยนกูออกทำไมอ่ะ
ใช่มันคือตัวบั๊ก
ตัวบั๊กยุคก่อนตัวบั๊กยุคก่อน
บั๊กจริง
ไม่รู้จัก
เบอร์ 10โรนัลดินโญ่
มาทาย
โรนัลดินโญ่อยู่แล้ว โรนัลดินโญ่อยู่แล้ว
เนมา
โรนัลดินโญ่มันยุคเก่า
เอาว่ากาย
ไอ้กาย
มันต้องสีนี้อะบราซิลอ่ะวิพอดีตัวเลยนะ
กายเต้นดิเจ็ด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 
ตามไว้ตามไว้ตามไว้
เฮ้ยเนมาร์ได้แล้ว
หาเชียร์บอล
ต่อไหม
มีเหรอพี่
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
เช็คราคากับพี่เขาในกองนี้ให้ก่อนได้ โอเค
ได้ตัวละ700ครับ
พี่ตัวละ700
พี่อ้อนเฮียหน่อยล่ะ
สู้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ผมคิดว่าแบบตัว300อะไรเงี้ย
ถ้างานเกรดนี้ไม่มีหรอกครับตัว300
อ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขับดูก็ได้ครับแต่พี่แยกไปให้ผมก่อนนะเพื่อเดี๋ยวผมแบบไปขับรถตัดสินใจด้วย เดี๋ยวไปหาเจอนู่นนี่นั่นมันจะได้แบบไป balance งบประมาณผมถูกครับพี่
เพราะผมต้องซื้ออีกหลายประเทศเลย มันเป็นโจทย์ของพวกผมพี่
ได้
ขอบคุณมากครับ
เราเดินหมากผิดเว้ยปอน
ใช่
นี่ต้องบอกเลยว่าเราตื่นเต้นมากๆจริง
ไอ้เหี้ยก็มันอินน่ะไอ้เหี้ยกูชอบฟุตบอลน่ะ ราคามันอยู่ที่ว่าผู้ซื้อกับผู้
ตกลงกันเท่าไหร่
ตกลงกันเท่าไหร่ถ้าเขาเปิดมา700เราไม่โอเคเราก็ไม่เป็นไรแต่บางทีถ้าแบบเพื่อนๆอยากที่จะมาซื้อแล้วไหวที่ราคานี้ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่น่าสนใจรอบหน้าสมมุติเข้าไปแล้วต้องถามว่าราคาตัวเท่าไหร่เลย
อย่าเพิ่งกระตกกระตากนักรบย่อมมีบาดแผลไว้ทุกคนผมก็มีพลาดบ้างเวลาแบบความอยากได้ความอะไรมันบังตาดาวิดเบียไอ้ยาอูนกอนตาเลสไอ้ปอน
บาโลเตลลี่ด้วย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
มาทายมาทาย โอ้ จำไว้ ร้านนี้เป็นร้านที่2แล้วเราต้องเอาประสบการณ์จากร้านแรกมาเราจะต้องนิ่ง เราจะต้องสุขุมพี่
เฮ้ยเฮ้ยเศรษฐกิจ
หมดกัน ความนิ่ง
บูแพนตัน
บูแพนตัน
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ มันเกรดแบบคนละแบบกันเลยร้านที่2ร้านนี้เราเข้าไปดูแล้วคือคุณภาพมันอีกเกรดหนึ่งจากที่เรานั่งเลือกจากร้านแรกเมื่อกี้เชื่อไหมมีสิทธิ์ที่สุดท้ายไม่ไปจบร้านนั้นนะ ตอนนี้2ร้านผ่านไปร้านแรกคุณภาพหลากหลายมีคุณภาพหลากหลายแต่ราคาค่อนข้างสูงสำหรับเราร้านที่2ราคาแบบอยู่ใน rate ที่โอเคเยี่ยมยิ้มยิ้มแป้นแต่คุณภาพไม่ได้ เราเข้า step เลย
เรามีประสบการณ์
มีเสื้อฟุตบอลบ้างไหมครับ
ไม่มี
อ๋อนี่ลิเวอร์พูล
โอ้โห
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
1,800
ตัวนี้เหรอครับ
ตัวนี้1,100
มีทั้งเสื้อแบบเป็นเสื้อฮอกกี้เสื้อบาสคือเป็นเสื้อกีฬามีหมดทุกคนถ้าใครแบบสายชอบลิเวอร์พูลก็มาดูขอบคุณครับ ไม่แน่นะพร คือร้านนั้นอะมันอาจจะถูกสุดแล้วก็ได้
เออว่ะ
แต่เราต้องสำรวจก่อน
เราสำรวจก่อนไม่มีใครไม่เอาหรอกเชื่อพี่ดิ เราคัดไปแล้ว เสื้อลิเวอร์พูลที่ขาย 1,800 ทุกคนและเสื้อซันเดอร์แลนด์ 1,100
ซันเดอร์แลนด์
ซันเดอร์แลนด์
แมวดำ
แต่มันยุคเซเดอร์ลอสไง
ใช่ยุคเก่านั้นเลย
เฮ้ยกูก็รู้เยอะเหมือนกันนะเว้ยแบบพวกนักบอลยุคนั้นอะเก่งกว่ากูเนี่ย
มีแต่คนอื่นเขาให้ชม
ตัวเอง ทางนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าลูกชิ้น
หิวเฉย แวะอีกแล้ว
แล้วคือแบบจอดแบบปุ๊บปั๊บแบบ
ไม่ไหว
ดูเสื้อบอลกันดีกว่า สวัสดีครับมีเสื้อฟุตบอลบ้างไหมครับ ไม่มี
มันต้องมีอีก
อย่างนี้
ตอนนี้ทุกคนกำลังเสพติดไก่อยู่ ไก่ที่เราแวะร้านเมื่อกี้อร่อยมาก
มีเสื้อฟุตบอลบ้างไหมครับ
มีเต็มหมดที่แขวนอ่ะพี่
ใส่จีวงชีสภาพก็ดุดเดี่ยว ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มาที่มีสายตาพลาดเยอะไปหน่อยวะอยากให้พี่ๆน้องๆที่แบบอยู่ตลาดลงเกลือ เวลาเรามาจับของอ่ะใจเยอะอ่ะ คิดเราแพงเลย
เราไม่มีตังค์ บอกแล้วว่าพวกเราติดไก่อยู่
น้ำมันไปหมดเลยเนี่ยปากเปิกนิ้ว ดูพี่นี่กลับไปมือ
ไม่ขับแล้วด้วย ติดไก่อยู่ สุดยอด เป็นเสื้อกีฬาทั่วไป
สวัสดีครับ มีเสื้อฟุตบอลไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ แถวไหนมีบ้างพี่พอจะรู้ไหม
ถามร้านเสื้อกีฬาค่ะเพิ่งขายไปหมดไปเมื่อวานนี้มี3 ลูก
ขอบคุณมากเลยครับ กลายเป็น ร้านแรกเราแม่งเดือดสุดตอนเนี้ย
เฮ้ยมันมี ยูเวนตุสว่ะ
พี่ครับมีเสื้อบอลไหมครับพี่
ไม่มีครับ
แถวนี้มีไหมครับผม
เสื้อแข่งบอลเหรอ
เสื้อแข่งบอล
ไม่มีครับ ส่วนมากผมขายเป็นกระสอบจะมีเป็นกระสอบ ลูกค้าเอาประจำ
ขอบคุณครับ
มีพี่
มียูเวนตุสเหรอ
เป็นเสื้อ เหมือนแฟชั่น
เนี่ยมีผ้าพันคอเชียร์บอล เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงไป
กินไก่ก่อน ติดไก่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปปักหมุดร้านไก่ให้คนดูหน่อยวะยังไม่เด็ดจริงใครมาไม่ต้องกิน
มีบอลเสื้อบอลไหมพี่เสื้อบอล
บอลไม่มี
หาที่ไหนได้พี่
ไม่รู้จักเลยครับ
ผมไม่รู้จักเลย ผลนี่คือ ผ้าพันคอนี่พี่เฮ้ยพี่เขาไม่หยิบมาเต็มเลยปึ้ม
บาซ่าสวยเลย
เฮ้ยวะเฮ้ยอันนี้สวยดิเฮ้ยซื้อไปฝากคนดูป่ะ บาร์เซโลนา product of
ทำไมต้องบาร์ซ่า
มัน product official
แต่มันเป็นบอลเล่
ไม่ใช่
บอลเล่
บอล
ฟุตบอลเลยฟุตบอลครับเนี่ย
พี่ดูดิเหมือนลูกบอลเล่ปะล่ะ
ไม่ใช่
ไม่เป็นลูกบอลสมัยก่อน ขับดัง ขับดังขับ
เราเรียน
เดี๋ยวผมแวะเวียนมาใหม่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ หายากมากทุกคน
มากจริงๆใช้คำว่ามากที่สุดนี่ไงขวามือน่ะอันนั้นคืออะไร
ไม่ฝุ่น
นี่อันเจน
สวัสดีครับมีเสื้อบอลไหมครับ จริงเหรอมีแบบคัดๆแล้วไหมพี่
ตัวสองตัวเอง
ที่ไหนมีขายเยอะๆไหมพี่
ลองไปดูที่ร้านมา
มุมนี้ครับอ๋อ ขอบคุณครับไปมุมนี้
ขอบคุณครับ
ยินมีอาเจนตัวหนึ่ง
พี่เก้ว่ะ
เก้ด้วย
400ไม่มี ที่หายากจริงว่ะ
แหมพี่บอลเมื่อกี้ตาหลุดเละเทะเลยนะกล้องจับได้ด้วยนะ
ฝากด้วยนะต้า เราไม่คิดอะไรมันคอนเทนต์เนี่ย
ใช่
พี่เป็นคนเตรียมให้ปอนมองเองอะฝากด้วยนะต้าฝากด้วยนะต้า
ร้านขายอะไรนะเขาบอกว่าขายของก๊อปเขาไม่ขายเขาเก็บไว้หมดครับเขาไม่เอามาขาย
เหมือนโดนกวาดล้างอยู่อย่างนี้
ครับนั่นแหละครับ
ถึงว่าทำไมหายากมาก
แต่ก่อนเนี่ยมันมีเยอะ
โอเคเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
เราเริ่มกระจ่างแจ้งขึ้นเรื่อยๆ
กระจ่างแจ้ง ตอนนี้ทุกคน ผมกำลังกลับไปที่ร้านที่หนึ่งที่เราไปดู ซึ่ง work สุดละในเรื่องของคุณภาพของผ้าของอะไรต่างๆ ก็ราคาเดี๋ยวเราลองไปต่อราคาอีกหน่อย
ผมจะทำทุกวิถีทางให้มันได้ถูกที่สุด
พี่ขอนอกเส้นทางไปพี่รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรที่น่าสนใจ
พี่รู้ได้ไงว่าที่นี่มันจะมี พี่เห็นได้ไงมันอยู่ข้างใน
ก็ยังแบบไม่ใช่กีฬาจ๋าขนาดนั้นนะ
ตบตึกนะ
ฮะ
ตบตึก
ตอกแตกเลย ฮะ ตอกแตกเลย โอเคครับ
คุยได้หมด
คุยได้หมด แต่มันตอกแตกตอกแตก
ไปตลอกตอกแตกไหม
มันคืออะไรวะเฮียอยากรู้เลยอยากไปตลอกตอกแตกเลยอะ เห็นว่าไอ้เหี้ยพอวนมาปุ๊บแม่งก็มีตอกแตก
นี่ไงตอกแตก
อ๋อเนี่ยอันนี้ตุ๊กตุ๊กไม่ใช่ตอกแตก
กลับมาแล้ว
พี่นั่งมอง ครับ พี่ลดให้หน่อยคุยกับเฮียหน่อย
คุยแล้วปกติอย่างที่น้าบอกอะปกติ
ลดให้หน่อยนะพี่นะ
ให้หน่อยเถอะ
ไม่งั้นผมกลับกรุงเทพกันไม่ได้เลยนะครับพี่
ก็กลับได้ดิมึงก็เอารถมา
<laughs>
ได้ตัว600ถ้วน
600ถ้วนพี่เยน
ผมคิดว่าแบบตัว300อะไรเงี้ย
อ๋อถ้างานเกรดนี้ไม่มีหรอกครับตัว300
อ๋อ ดาวิดบีอ่ะไอ้ยาอูนกอนซาเลสไอ้ปอน
บาโลเตลลี่ด้วย
ไม่ใช่
ใช่เหรอเออ
เฮ้ยมาทายถ้าเอาเพิ่มอีกให้ตัว500ได้ไหม
ถ้าดูเพิ่มนะหนูต้องดูเป็น10ตัวเลยนะ10กว่าตัวเลยนะถึงจะได้ราคานั้นไหว ถ้ามาเพิ่มแบบตัว2ตัวมันไม่ได้นะลูก อ่ะมาแล้วคนจะคุยด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอยากได้ผมเอาไปใส่เอง
เสื้อบอลหายากนะคะไม่ได้หาง่ายๆในโรงเกลือ รับประกันได้ไม่มีหรอก มีตัว2ตัวอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหนาว เขาจะมีของหนาวเข้าของกีฬายังไม่มีเข้า20ตัวตัวละ500อย่างเงี้ยได้ ถ้าให้ลง10ตัวแล้วกันแต่คิดตัวละ500
ผมอยากเอาไปใส่เองพี่ผม ไปใส่เชียร์บอลโลก เลยอยากได้มากมาก
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณ
พี่
โชคดี
เป็น
เจ๊ แกใจดีมาคราวหน้าเจอแก
ขอบคุณมากครับ
เจ๊ใจดี
เจ๊ชื่ออะไรนะครับ
เจ๊โอ๋
เจ๊โอ๋ เจ๊โอ๋ขอบคุณมากนะครับเจ๊โอ๋ครับถ้าเจ๊โอ๋ได้ดูคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับมาซื้อเจ๊โอ๋อุดหนุนเจ๊โอ๋กันเยอะๆครับ ครบทุกประเทศตามสิ่งที่เราสะสมทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับลูก
แต่งตัวแบบพร้อมออกไปดูบอลมากทุกคน พี่อยากไปดูบอลระดับโลกที่อังกฤษแล้วบอล
เอาเนี่ยพี่พูดตั้งแต่ต้นคลิปตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยผมอยากรู้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไปยังไง
เห็น QR code ตรงนี้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่รีบส่งโค้ดก่อน
ทำยังไงผมไม่รู้นะ
เดี๋ยวขึ้นวิธีการทำให้ตรงนี้
เพียงแค่ซื้อ CLEARMEN Cool Sport Menthol Limited Edition และสแกน QR Code หลังขวดจากนั้นขูดรหัสที่แถบสีเทาและนำรหัสไปกรอกใน microsite แค่นี้ก็สามารถลุ้นไปดูฟุตบอลระดับโลกได้แล้วและยังได้ลุ้นเจอโรนัลโดติดขอบสนามร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565 ของรางวัลเยอะแยะมากมายมีรางวัลดังนี้เลยจ้า โอ้โหโคตรเยอะจังเลยว้า
นี่บอกเลยนอกจากรางวัลเขาจะดีแล้วทุกคน ลายข้างๆขวดเนี่ยโคตรจะโดนใจคนรักบอลแบบผมมากนี่ญี่ปุ่น
เฮ้ยเฮ้ยอย่า นี่ของผมสีตรงเหมือนอาเจนเลยนะ
และที่สำคัญนะทุกคนเป็นแบบ Limited Edition แล้วด้วย ย้ำอีกครั้งว่าเขาจะมีทั้งหมด 8 ลาย ทั้งอาร์เจนตินา บราซิล อังกฤษ เยอรมัน ญี่ปุ่น โปรตุเกส สเปน ฝรั่งเศส ผมเนี่ยจะสะสมให้ครบทุกลายเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมไปสะสมกันเยอะๆนะครับผม เพราะว่าลายเท่ๆแบบนี้มีแค่รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะเว้ย ช้าหมดอดนะจ๊ะ
เฮ้ยพี่ว่าประเทศอะไรจะหายากที่สุด
ญี่ปุ่นครับ
ผมว่าอาเจนครับ อาเจนมันสวยมาก
ไปซื้อญี่ปุ่นทีมผมเยอะๆครับ
แท็กไปซื้ออาเจนทีมผมครับ
อาเจนครับ
อาเจน
ญี่ปุ่นเอเชียเว้ยเอเชียไปแล้วทุกคนไปเตรียมตัวดูบอลเจอข้างหน้าและที่สำคัญ อย่าลืมนะเว้ยถ้าสิ้นปีนี้ถึง 5 ล้านเราจะแจก100,000 บาท
เฮ้ย
ตุ้มใจให้กับคนที่กด subscribe เราใครที่ยังไม่กดกดซะนะจ๊ะและพอสิ้นปีถ้าถึง 5 ล้าน subscribe นะ เราจะทำการแจกเงิน 100,000 บาทให้กับคนที่กด subscribe เรา
สาบานเลยว่าแจกจริง
อย่าลืมไปสิ้นปีเจอกัน100,000เว้ย
รุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่สแน็คของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอ้เช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่สแน็คของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่คนวิ่งไอ้เช็คครบ